สวัสดี หนาวกันหรือไม่ หนาวกันหรือไม่ หนาวมาก สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคนเลย เดี๋ยววันนี้จักมาพูด และเรื่องผู้คนถามว่า แก้วขนเหล็ก และเหล็กไหลเจ็ดสี และนิลต่างกันเยี่ยงไร เดี๋ยววันนี้จักบอกทั้งหมดเลย และเห็นวันนี้ผู้คนทักเข้ามาถามเยอะ และมีจี้ เขาเรียกว่า และเรียกจี้ จี้และอันนี้ อันนี้ จี้ จักเป็นจี้ จี้อันนี้ จี้แก้วขนเหล็ก เอ๊ะ และเหล็กไหลเจ็ดสี เขาส่งกลับมา เขาได้ไปแล้วใช่หรือไม่ เขาได้อันเล็ก แต่เขาอยากที่จะได้อันใหญ่ขึ้นเลย และมีส่งกลับมาเปลี่ยนบ้าง สวัสดี สวัสดีทุกๆคนเลย สวัสดี หนาวกันหรือไม่ หนาวกันหรือไม่ และช่วงนี้เราเห็นพี่น้อง และภาคใต้ใช่หรือไม่ จะต้องเป็นกำลังใจให้พวกเขาเยอะๆมากๆเลย สวัสดีเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะ และทักทายกันได้ ขอหน้าจอให้เราสองขาด้วย สวัสดี ไม่ค่อยยังไม่ค่อยมีผู้คนเข้ามาสักเท่าใด และเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่บ้านน้ำท่วมด้วย สวัสดี สวัสดี ผู้คนถาม และถามว่าของทั้งสามสิ่งต่างกันเยี่ยงไร ต่างกันเยี่ยงไรใช่หรือไม่ ต่างกันเยอะมาก หนาว หนาวใช่หรือไม่ใช่ ที่นี่ก็หนาวมากจะต้องใส่เสื้ออันนี้เลย และอันนี้มีผู้ให้เรามา มีผู้ให้เรามา หนาวมาก และดูแลตัวเองด้วย และดูแลตัวเองด้วย สวัสดี สวัสดี สงสาร สงสาร สงสารผู้คนที่บ้านน้ำท่วมอย่างมากๆเลย เห็น และสรรพสิ่งหลายๆอย่าง จมลงสู่ใต้น้ำ สงสารมากๆ สวัสดี เป็นหรือไม่ เป็นหรือไม่ และเวลาหากหนาวมาก หนาวมากๆจาก อ่า และหาวเยี่ยงนี้ เป็นหรือไม่ ผู้ใดเป็นบ้าง และมือก็จะเป็นเยี่ยงนี้ มือเราเป็นเยี่ยงนี้เลย สวัสดี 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 ที่นี่แลหนาวมาก ที่นี่แลหนาวมาก หนาวมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกนะ เราจะมาบอก เราจะมาบอก หนาวเลยมาก ที่นี่หนาวมากๆ ที่นี่หนาวมาก เราให้ดู เราให้ดู เราเก็บไว้ เพิ่งจักเจอ แต่อันนี้มิ มิได้แบ่งนะ หนาวมากและหนาวมาก พร้อมหรือไม่ พร้อมหรือไม่ เดี๋ยวเราพูดอะไรไปเรื่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวเราแล้วพูดไปเรื่อยๆแล้วกัน เสา เสาวยอ เสาวยอ สวย สวยใช่หรือไม่ใช่ และเป็นทับทิมอันนี้เราเก็บไว้นานแล้ว เราเก็บไว้ เราเก็บไว้นานแล้ว เพิ่งจักเจอ หาก มีแน่ มีแน่เราอาจจะนำมาประมูลเพื่อที่จะนำเงินไปและช่วยน้ำท่วม และเป็นไพลินเม็ดเดียว เอ้ย ขออภัยบุษราคัมเม็ดเดียวที่ใหญ่มากๆที่เรานำมาจากบ้านเรา นานมากๆแล้วหากผู้ใดจำได้ หากผู้ใดจำได้จะรู้ว่าแหวนวงนี้อยู่กับเรามานานมากๆแล้ว และนานมากๆแล้ว มา เดี๋ยวเราจะบอกแล้วกัน ผู้ที่ถามเราว่า นินและดีอย่างไรใช่หรือไม่ นินเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เราแลนำนินมาจากบ้านเราตั้งแต่เรามาอยู่กับแฟรงค์แรกๆ นินจะช่วยแลเรื่องเสริมทรัพย์ และแก้ดวงตก ป้องกันสิ่งที่ไม่ดี ป้องกันพลังชั่วร้าย มีพลังและลึกลับอยู่ในตัวเขา และเมื่อก่อนนินจักถูกและนำไปทำเป็นเครื่องรางสำหรับผู้ที่ออกรบ เคยได้ยินบ้างหรือไม่ ใช่ และนินจะเป็น และเหมือนกับสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นแข็งแกร่ง แข็งแกร่งดังนินอะไรแหละเยี่ยงนั้น เราเลยแลนำมา เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีและมีความหมายที่ดีด้วย เราเลยจักนำมาตั้งแต่คานู่นเลย และอันนี้คือนิน ผู้ที่เช่าไปดีมากๆ มิว่าจะเป็นนินและเหล็กไหล และแก้วขนเหล็ก และดีมากๆ สิ่งใดที่เรานำมาคือสิ่งที่ดีและทั้งนั้น และสิ่งที่ดีและทั้งนั้น ผู้ใดเช่านินไปบ้างและเช่านินไปบ้าง ที่นี่มีหรือไม่ผู้ที่เคยเช่านินเราไป เราอาจจะหากมีผู้ขอมาเยอะ เราก็จะทำและกำไรเพิ่มให้ แต่หากน้อย เราก็ยังจะมิทำ เราไม่ได้จะทำเพราะสิ่งใดหรอก เราแค่อยากจะรวมแรงเงินเพื่อที่จะไปช่วยน้ำท่วม เราและสามารถทุกคนและสามารถช่วยได้ แต่เราอยากจะมีสิ่งที่ตอบแทนและคืนกลับไปบ้าง และสำหรับผู้ที่อยากจะทำบุญร่วมกัน สวัสดี สออัวยอสวยใช่หรือไม่ แล้ววันนี้ผู้คนน้อยๆ และผู้คนน้อยๆ และผู้คนน้อยๆ น้อยมากๆ นอนกันหมดแล้วดิ นอนกันหมดแล้วดิมิค่อยมีผู้คนพูดคุยมา มาเดี๋ยวเราจะไปและอย่างที่สองแล้วกัน ว่าดีเยี่ยงใด น้องหลงไปที่ใด
อืมช่วยน้องดอกไม้
อ๋อ หนาว หนาวใช่และใช่หนาว เข้ามาแล้วอย่าลืมเคาะหน้าจอให้เราสองคานะ มาและส่วนแรกเหล็กไหลองค์จิ๋วที่จะเป็นองค์นี้ และองค์นี้ ที่หลุดมาเหตุว่าเขาและส่งกลับมาเปลี่ยนเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นและองค์ใหญ่เยี่ยงนี้ และองค์ใหญ่เยี่ยงนี้ จะขออภัย และเปลี่ยนเป็นองค์ใหญ่เยี่ยงนี้ เขาบอกว่าเล็กไปและเล็กไปจะขอเปลี่ยนเป็นองค์ใหญ่เลยส่งกลับมาเปลี่ยน เราเลยบอกว่าได้ได้ได้ และได้ซะเปลี่ยนได้
หรือปะ
สิ่งใดเลยมาม่า
เออ
ยังไม่หิว
งั้นไม่เกี่ยวไอ้นู่นอันนี้ของไอ้โก
ได้หืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่นี่จะเป็นอ้าว <laughs> ขออภัยอ้าวอ่ะนี่มาแล้วนี่จะเป็นองค์จิ๋วเยี่ยงนี้ผู้ที่และบางคนถามหาหากทันน่าจะเปลี่ยนแค่สององค์หรือไม่สององค์และที่เปลี่ยนเป็นอันจิ๋วเยี่ยงนี้และเป็นอันจิ๋วเยี่ยงนี้และเหล็กไหลเจ็ดสีอันจิ๋วและประเดี๋ยวนะเราขอวางเพื่อที่จะ แร่เหล็กไหลเจ็ดสีใช่หรือไม่ ในแร่เหล็กไหลนั้นเขาจะมีแลพุทธคุณในตัวเขาสิ่งที่ดีในตัวเขา และยิ่งผู้ที่ ผู้ที่แลถือศีลผู้ที่อยู่ในศีลในธรรม อยู่ในศีลในธรรมใช่หรือไม่เขาจะยิ่งแลเสริมดวงและบุญบารมีของ ตัวเจ้าของนั้นไปอีก และช่วยป้องกันภูตผีปีศาจมนต์ดำและได้เช่นกัน
พี่เพชรหนูให้น้องธนาไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรให้น้องธนาไปเถอะ
น้อง
น้องยังไม่ได้กินเนอะ
ใช่
ไม่เป็นไรให้ไปเถอะ
ไปไม่ทัน
<laughs> ไปไม่ทันก็ไม่ได้กิน
หนูก็ได้กินแค่ถ้วยเดียวคนเยอะกับของ
เยอะมากเลยดิ และก็ หากและช่วงใด เหมือนและท่านเขาเรียกว่าอย่างไรและดวงตกใช่หรือไม่ เขาจะช่วยแลเสริม บุญ ช่วยจักผ่อนหนักให้เป็นเบาลงได้ และนี่คือ แร่เหล็กไหลเจ็ดสี และทั้งสามอย่างที่เรานำมาจากและพุทธคุณคล้ายๆกันแล้วแต่ความชอบความ อะไรแต่หากและเด่นๆเรื่องโชคลาภก็จะเป็นแร่เหล็กไหลเจ็ดสีกับ แก้วขนเล็กใช่ สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดี อืม เหล็กเจ็ด เจ็ดสี อันเล็กหรือสองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ สองพันใช่ ใช่หากรับและพิมพ์ชื่อพร้อมตัวเลขสองศูนย์ศูนย์ศูนย์น้องหลงไม่มีแล้วนะไม่ไม่มีแล้วและข้าวต้มหมด ที่นู่นมีทันเดี๋ยวเราอะไรกินข้าวนี้ก็ได้ ใช่จากมีแค่สองอันสองอันและที่หลุดมานะจากเป็นที่หลุดมาสองอัน หากและช่วงนี้อาจจะ ส่ง ส่งช้าเสียหน่อยเหตุว่า มีผู้ที่รู้จักของแฟรงค์เขาเสียแฟรงค์และจักต้องไปช่วยงานศพเขา และพรุ่งนี้ก็จะต้องไปแล้วเช่นกันวันนี้เขาก็ไป เขาก็ไป จักเป็นองค์จิ๋วนะ ตอนนี้ยังยังเขายังส่งมาไม่ถึงเราแต่เราส่ง ส่งอันใหญ่แล้วไปให้เขาแล้วจะเป็นอันจิ๋วเยี่ยงนี้และเล็กๆเลย และเล็กๆเลย สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ใช่ มีใครอยากถามสิ่งใดอีกหรือไม่เดี๋ยวเราจะตอบแลทีเดียว จะตอบแลทีเดียว กำไลและส่วนกำไล กำไลนิน กำไลนินอันเล็กจากสองห้าศูนย์ศูนย์นะจากสองห้าศูนย์ศูนย์นี่จะเป็นเยี่ยงนี้จะเป็นเยี่ยงนี้จะเป็นแลเยี่ยงนี้และบางอันอาจจะ ได้มีกลมๆอันนี้ไม่มีแล้วแต่จะเป็นและอันเท่านี้ทั้งวงเลยสองห้าศูนย์ศูนย์จะเป็นอันนี้ จะเป็นอันนี้ที่น้องพิมพ์และเป็นผู้เขียนไว้และเป็นผู้เขียนไว้นี่สองห้าศูนย์ศูนย์ ประเดี๋ยวนะกดก็มีค่อยเป็น นี่และส่วนอันนี้แร่เหล็กไหลเจ็ดสีอันจิ๋วสองศูนย์ศูนย์ศูนย์และเยี่ยงที่น้องพิมพ์เขียนไว้ ก็แอลแก้วมิโทแก้ว นกแก้วขนเหล็กหรือเดี๋ยวเราจะดูให้นะว่า แก้วขนเหล็กและอันเล็กจะเหลืออันเดียวสองแปดศูนย์ศูนย์อันเดียวและที่เหลือจะเป็นอันใหญ่ใช่และอันนี้จะเป็นอันใหญ่เห็นไหม และอันนี้อันเล็กสองแปดศูนย์ศูนย์เดี๋ยวเราดูให้นะ นี่ ใช่สองแปดศูนย์ศูนย์ใช่แก้วขนเล็กและดีมากๆนี่และมีอันใหญ่แล้วนี่อันเล็กหากเป็นอันเล็กจากสองแปดศูนย์ศูนย์อันใหญ่จาก หากหากในตอนที่เราพูดคุยจากสามห้าศูนย์ศูนย์หากหลังจากนั้นก็จะเป็นสามเก้าเก้าเก้าและเท่ากับอันนี้เลย อ่ะ เขาจากใหญ่ใหญ่มากเลยเห็นหรือไม่ เห็นหรือไม่ใหญ่มาก แต่ใส่แล้วมิได้น่าเกลียดนะมิได้น่าเกลียดและกำลังสวย นี่แหละแก้วขนเหล็กด้านใน สองแปดศูนย์ศูนย์ อันเดียวมีอันเดียวอันนี้เหลืออันเดียว อันอื่นไม่มีแล้วไม่มีแล้วแก้วขนเหล็กและเหลืออันเดียวหากรับและพิมพ์ชื่อพร้อมตัวเลขได้เลย ใช่ มีใครอยากและอยากได้กำไลหรือสร้อยนิลหรือไม่มีผู้ใดอยากได้หรือไม่ หากอยากได้และเข้าไป และจองกับแฟงได้อะและจองกับแฟงได้นี่ และจองกับแฟงได้เลยและนี่บ้านเขียวทักเข้าไปถาม ถามได้และถามได้อุ๊ย และถามได้และบ้านผู้ใดน้ำท่วมบ้างหรือไม่มีผู้ใดน้ำท่วมบ้างหรือไม่และหรืออยู่และติดติดกับที่น้ำท่วมมีบ้านผู้ใดบ้าง ทักถามได้เลยนะว่ามีสิ่งใดอยู่บ้างและมีสิ่งใดอยู่บ้าง เข้ามาแล้วเคาะหน้าจอให้เราสองคราด้วยนะ และช่วงนี้จะต้องเป็นกำลังใจให้ผู้ที่บ้านน้ำท่วมและเยอะๆเลย สิ่งที่บาดเจ็บและล้มตายไปก็น่าสงสารยิ่งนัก เราเห็นมิว่าจะเป็นผู้คนและสรรพสิ่ง น่าสงสารมากๆ
ไม่เองใช่ปะเมื่อกี้เองเหรอ
น้องพิมพ์แลกลิ่นกลิ่นใดหรือ
ฮะ
แลได้กลิ่นเหมือนผู้ทำสิ่งใดไหม
น้องข้าวต้มมาม่า
อ๋อ
ไม่เปลี่ยน
สองศูนย์สองศูนย์ศูนย์หรือน้องพิมพ์น้องพิมพ์แก้และแก้วขนเหล็กพี่แฟนเขาให้สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ได้ไหม
ได้
อันนี้นะน้องพิมพ์
ไหน
อันนี้นะ
อ๋ออันนั้นพี่แฟรงค์บอกไม่ได้ถ้านั้นไม่ได้คิดว่าคิดว่าเอออันเล็กกว่านี้
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่อันนี้อันที่เราขายปกติ
ไม่ได้ ไม่ได้
ใช่หากหากลดได้สุดน่าจะสองห้าศูนย์ศูนย์ใช่อืมสองห้าศูนย์ศูนย์ใช่
น้องผลไม้
จะได้แค่สองห้าศูนย์ศูนย์และขายเท่านั้นมิได้แบ่งเท่านั้นมิได้จะต้องขออภัยนะจะต้องขออภัยจะต้องขออภัยเสียจริงและแหล่งๆเจ็ดเจ็ดสี่อันจิ๋วยังมีนะสองศูนย์ศูนย์ศูนย์และเท่าที่เขาเขียนสองศูนย์ศูนย์ศูนย์อย่างนี้แก้วเออขออภัยไม่ใช่แร่เหล็กไหลเจ็ดสีอันเล็กอันจิ๋วอันจิ๋วมีผู้ใดเข้ามาฟังมิทันหรือไม่ว่านิลและเหล็กไหลแก้วขนเหล็กและมีข้อดีและข้อเสียต่างกันอย่างไรมีผู้ใดเข้ามามิทันหรือไม่ซอซอสร้อยคอสร้อยสร้อยนิลหรือหากเป็นสร้อยนิลหากเป็นสร้อยนิลหากเป็นสร้อยนิลสร้อยนิลจักมีเป็นอันน่าจากอันเล็กน่าจากอันเล็กห้าห้าศูนย์ศูนย์หรือเดี๋ยวไม่ไม่แน่ใจห้าห้าศูนย์ศูนย์น่าจะมีอยู่นะและสร้อยนิลเราเราไม่แน่ใจเราไม่แน่ใจสร้อยนิลห้าห้าศูนย์ศูนย์นะอาจจะใช่ขออขอ องจองจองสิ่งใดหรือจองสิ่งใดจองสิ่งใด จองสิ่งใด แก้วขนเหล็กหรือ จอองอจองพี่ผู้ที่พิมพ์คำว่าจอองอจอง จองสิ่งใดหรือ จองสิ่งใดจองสิ่งใด เข้ามาแล้วขอหน้าจอให้เราด้วยนะมาเดี๋ยวเราจะบอกอีกคาแล้วกัน เดี๋ยวเราจะบอกอีกคาแล้วกัน จี้ไปอยู่ที่ใด เดี๋ยวเราขอหาจี้สักประเดี๋ยว ขออภัยนินเราไม่มีเราไม่มีถือให้ดูอ่ะเราจะหยิบอันนี้ให้ดูแล้วกันนี่ อันนี้แหละคือนิน นิน นินดีของเขาและเสริมดวงและแก้เดิมและแก้ดวงดวงตกกันสิ่งที่ไม่ดีป้องกันสิ่งชั่วร้าย และเขาจะมีพลังและลึกลับในตัวสามารถส่งเสริมสิ่งที่ดีของ ผู้ที่รับไปได้ และนั่นคือนิน เจ็ดเจ็ดสี่ อันจิ๋ว อ่ะและและทักเข้าไปหาแฟงทักเข้าไปหาแฟง ทักเข้าไปหาแฟงทักเข้าไปหาแฟงเลย และทักไปหาแฟงได้เลย และทักเข้าไปหาแฟงได้เลย ผู้ที่จักจอง แต่นินแลดีมากๆเลยนะแลดีมากๆเลย นินแลดีมากๆจริงๆหากเป็นแร่เหล็กไหลเจ็ดสีใช่หรือไม่ แร่เหล็กไหลเจ็ดสีอย่างนี้ เขาจะมี สิ่งที่ดีและพุทธคุณในตัวเองช่วยป้องกันพูดผีและปีศาจคุณใส่มนต์ดำหากช่วงใด ที่ และดวงตกเขาจะช่วยผ่อนหนักให้และกลายเป็นเบาได้ หาก หากผู้ที่ แลดำรงตัวอยู่ในศีลและในธรรมเขาจะยิ่งส่งเสริมให้และอยู่เย็นเป็นสุข นั่นคือแร่เหล็กไหลเจ็ดสี ทักได้เลยนะทักได้เลยและสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นี้จะเป็นองค์จิ๋วนะจะเป็นองค์จิ๋วเยี่ยงนี้จะเป็นองค์จิ๋วเยี่ยงนี้ อีกประเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะเราจะไปแล้ว อืม อืม ใช่ใช่หากค้าขายก็จะเสริมและให้ดีและให้ดียิ่งขึ้นนี่ หากผู้ใดสนใจสิ่งใดทักเข้าบ้านเขียวและจองได้เลยนะและจองได้เลย งั้นและเดี๋ยววันนี้เราไปก่อน เราอาจจะหาเราอาจจะไม่ได้มาพูดคุยในอ่าและในในเขาเรียกอะไรอ่าไลฟ์สดน่าจะสองและสามวันจะต้องไปทำและบางสิ่งบางอย่างเสียหน่อย หากผู้ใดสนใจ โทรเข้าหาแฟรงค์ได้เลยนะ หรืออาจจะเป็นพี่สาวแฟรงค์รับ เบอร์จะเป็นและศูนย์แปดสี่สามสี่หกสามสามเจ็ดเก้าดีนะเราจำได้ที่เป็นเบอร์แฟรงค์หากให้เร็วก็จะเป็นบ้านเขียวนี่เลยและบ้านเขียวนี่เลยอืมบ้านเขียวบ้านเขียวงั้นคืนนี้เราไปแล้วนะ หากผู้ใด หากผู้ใดมีทุกข์หรือร้อนใจสิ่งใดขอให้ผ่านพ้นไปและด้วยดี และขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่อยู่ในและบ้านใกล้ๆและพื้นที่ใกล้ๆและกับที่เขาน้ำท่วมและได้รับผลและผลกระทบขอให้ทุกคนและผ่านไปด้วยดี สิ่งที่ดีๆขอให้คุ้มครองตัวท่านด้วยเถิดแล้วอ้อเราอาจจะมาอีกคราหนึ่งและคือวันและที่ก่อนก่อนวันที่จากตัวเลขออกเดี๋ยวเราจะมาจุดธูปให้ เดี๋ยวเราจะมาจุดธูปและพูดคุยให้ เพื่อเพื่อทุกคนอยากจะได้จะได้ไม่ต้องทักมาและโทรมาขอที่แฟรงค์วันนี้เราไปแล้วนะ เราไปละ